สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับ เข้ามา 3 ช่องทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ขอนำเสนอรถ PPV 7 ที่นั่งครับ รุ่นนี้ Toyota Fortuner 2.4 เป็นตัวดีเซลนะครับ รถคันนี้ 2.4 ดีเซล ปี 2019 ครับ นะครับ รถปี 19 ไมล์วิ่งอยู่ 140,000 โล คันนี้เกียร์ออโต้ครับ 2.4 ดีเซล ราคาค่าตัว คันนี้อยู่ 839,000 บาท ราคาอยู่ที่ 839,000 บาท Fortuner นะครับ มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ 2.4 นะครับ ออปชั่นเต็มเลยครับ มี Paddle Shift มีระบบ Eco Mode Power Mode ระบบกันลื่น Traction Control นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ จอกลางก็จะเป็นแบบสัมผัสนะครับ สามารถบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นดีเซลนะครับ รถนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่น เล่มเอกสารครบหมดเลยนะครับดูสีสันภายนอกรอบคันครับ นี่คือรถราคาค่าตัว 839,000 บาท Fortuner 2.4 ดีเซลนะครับ ปี 2019 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตำหนิตัวรถกันบ้างนะครับ ดูรอบคันกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตำหนิรอบคันอีกทีนึงครับว่ามีตรงจุดไหนกันบ้าง เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูประตูทั้ง 4 บานด้านท้ายแล้วก็ฝากระโปรงห้องเครื่องพามาลองขับกันด้วยนะครับ อ่ะ มาดูที่ฝากระโปรงกันก่อนครับ ฝากระโปรงสภาพสวยครับนะครับ มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะมีหินดีดจะเป็นบางจุดครับ จะเป็นหินดีดตรงซุ้มปลายหน้าเพราะว่าสะเก็ดหินบางทีก็ดีดใส่นะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ลุยไม่หนักนะครับ ฝากระโปรงยังดูสวยเดิมนะครับเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงผ่านไปครับ ในเรื่องของกันชนหน้าครับ กันชนหน้าก็คล้ายๆ เช่นฝากระโปรงเหมือนกันนะครับ แต่ตรงซุ้มชายล่างนะครับ ก็จะมีตำหนิแผลตรงนี้นะครับ ลูกค้าน่าจะไปถอยเบียดหรือว่าโดนอะไรกิ่งไม้หรืออะไรขูดใส่นะครับ ก็จะมีตำหนิตรงกันชนหน้า ตรงนี้เป็นพลาสติกครับทำสีได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ แต่ไม่มีรอยบุบชนหนักใดๆนะครับนี่คือในเรื่องของตัวกระจังหน้า แล้วก็กันชนหน้านะครับ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกติไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆนะครับรุ่นนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแสงสีขาวนะครับถัดมาตรงบริเวณตรงแก้มหน้าซ้ายของตัวรถครับ แก้มตัวนี้สภาพสีสันสวยเดิมไม่เคยเคลียร์สี นะครับตรงนี้ไม่มีลักยิ้มใดๆ นะครับ สภาพสวยแล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นแบบว่า keyless คู่หน้านะครับก็คือกดปุ่มแล้วก็ รถก็จะเปิดให้เองล็อกให้เองนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ ประตูบานนี้ครับ สภาพสวยเดิมเหมือนกันครับ ส่วนนี้มาก็ไม่มีอะไรครับมีริ้วรอยตรงนี้หน่อย นี่ เดี๋ยวตรงนี้เล็กน้อยครับนะครับตรงสะโพกนะครับหลังซ้ายนะครับมาดูที่กันชนท้ายครับ กันชนท้ายก็ มีรอยตรงนี้นะครับผมนะครับ ดูมุมมองด้านท้ายด้วย ฝาท้ายตรงนี้ก็บริเวณนี้สวยมีรอยตรงนี้ครับ มีรอยตรงนี้ใช้งานนะครับตรงนี้มีแผลสดตรงนี้หน่อยแต่เขาเอาสีแต้มแล้วนี่ครับแค่นี้ครับ นะครับบริเวณฝาท้ายเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีกันชนหน้ากันชนท้ายครับ ที่ยังเห็นแผลได้ชัดเจนนะครับที่เหลือก็มีริ้วรอยเล็กน้อยไม่น่าเกลียดนะครับยังกลมกลืนธรรมชาติครับ ตรงนี้ก็สภาพสวยครับไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ครับก็ส่วนบริเวณประตูทั้ง4บานนะครับแล้วก็บริเวณอื่นเนี่ยก็จะมีริ้วรอยตรงที่เขาผ่านการใช้งานมาก็คือมือเนี่ยไปจับสัมผัสตรงนี้ก็จะมีรอยเล็บบริเวณแถวตรงนี้ที่เหลืออันนี้ก็สวยไม่ได้มีรอยหนักใดๆนะครับ ตรงนี้มีรอยหน่อย นะครับ เท่านี้ครับ เท่านี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบไม่เกี่ยว เอาออกได้นะครับ ก็ โดยรวมดูดีครับนะครับตำหนิก็จะมีกันชนหน้าหลังที่ท่านเห็นชัดเจนนะครับที่เหลือก็ตามริ้วรอยที่ผมชี้แจงให้ไปตอนนี้เรื่องหลังคาครับ นี่ หลังคาสวยนะครับ หลังคาสวยนะครับเสาอากาศเป็นแบบขี้ฉลามแล้วนะครับนี่ โอเคดูดีครับ รถก็เหมาะสำหรับการขี่แบบลุยแบบธรรมชาติหน่อยเพราะว่า ทุ่งนาบริเวณต่างๆได้หมดเลยนะครับขับในเมืองก็ได้ครับเครื่อง 2.4 ตัวประหยัดนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไบบีม LED นะครับ ตอนนี้ตำหนิสุดท้ายนะครับกันชนหน้ากับหลังแล้วก็มีตำหนิอย่างที่ผมไปชี้แจงคือล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนะครับมันจะเป็นคราบนะครับขึ้น เหมือนโดนกัดนะครับสีกัดขึ้นขี้กากนะครับ เป็นรอยเหมือนแบบว่ามันโดนกัดมานะครับ ตรงนี้นะครับทำสีก็ เดี๋ยวผมจัดการทำให้นะครับแต่ก็จะขายตามราคานี้ก่อนต่อกันมาได้หรือให้ผมทำให้ก็ได้มีร้านทำให้วันเดียวทำเสร็จเลยก็ได้ชี้แจงว่ามีตำหนิตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ายางเป็นยาง HT ตัวนี้ยางขอบ 18นะครับสภาพดอกยางยังลึกครับใช้งานได้อีกยาวนะครับ นะครับเป็นยาง อะไรกูเจีย ยางปี 2021 ครับ4เส้นเลย ยางปี 21 นะครับ ชัดซีสวยครับ ตรงนี้ผมพ่นอันนี้นะแว็กยางนะครับตัวนี้มันเลยไปโดนนะครับมีเป็นตุ่มๆนะครับ ตัวนี้หมายเลข ชัดซีนะครับของตัวรถนะครับตัวถังนะครับก็เห็นได้ชัดเจนครับ ลอง ดูหมายเลขตัวนี้แล้วก็สามารถเช็คเข้าที่ศูนย์ได้ว่ารถเนี่ย มีการทำอะไรมาบ้างนะครับสามารถเช็คได้หมดเลยนะครับก็จะถ่ายให้ดูกันประมาณนี้ นะครับ รถล็อกเดี๋ยวไม่ไรมาดูประตูทั้ง4บานกันก่อนบานที่5ค่อยดูต่อ นะครับขออนุญาต กระจกลงทุกบานเลย ทุกบานลงเป็นแบบออโต้ ตรงไหนอ๋อโอเคตรงนี้ นี่ทางไหนโอเค ทุกบานเป็นแบบออโต้หมดเลย นะครับ กระจก ดูแผงประตูกันดีกว่า แผงประตูครับสภาพเส้นสายเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ ไฟฟ้าทุกบานออโต้ทุกบานกระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีให้แล้วนะครับก็เลื่อนปรับเป็นแบบไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีชั้นวางแก้วน้ำทั้งฝั่ง คนขับแล้วก็ผู้โดยสารกุญนี่ก็เป็นปุ่ม push start กุญแจเป็นแบบรีโมท แบบนี้ นะครับกุญแจรีโมท ก็ปิดเอาสามารถวางของได้ด้านในก็วางนี้อีกแล้วก็วางกุญแจตัวนี้ก็ได้นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ครับ ดูตามพวงมาลัยครับพวงมาลัยสภาพสวยมีแอร์แบ็กให้แล้วก็มี paddle shift สามารถ change เกียร์บวกลบเองได้นะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กมีระบบ multifunction media นะครับ ตามคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกไม่มีราวนะครับก็ดูดีครับสภาพดูแลดีนะครับคอนโซลหน้ายัง สภาพไม่ได้ โทรมนะครับสภาพดูดีพวงมาลัยตัวนี้จับก็เวลาคนสัมผัสก็จะเหงื่อตรงนี้จะเยอะมากก็ถือว่า รักษาได้ดีครับรอยหนังยังเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่มีลอกคราบใดๆนะครับเวลาเหงื่อสัมผัสเนี่ยตรงนี้มันจะลอกมันจะด่างแล้วแต่ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ถือว่าดูแลดีครับ เราปิดก่อน นะครับตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 142,000 โลครับ ไมล์140,000ครับคุณผู้ชมครับนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับแอร์ปรับเป็นแบบ manual ปรับเป็นแบบ manual หมดเลยครับ มีที่ใส่ของเกียร์ออโต้ change เกียร์ได้โหมดสปอร์ตตรงนี้ก็มี หรือท่านต้องการเล่นโหมดประหยัดพลังงาน Eco Power Mode หรือว่า Traction Control เป็นระบบกันลื่นก็มีให้เช่นเดียวกันเบรกมือก็จะเป็นแบบ manual นะครับ ประมาณนี้ครับในเรื่องของคอนโซลหน้าแล้วก็ออปชั่นต่างๆของตัวรถนะครับเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลย นะครับ เบาะหนังทั้งคัน ดูดี นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับสภาพยังสวย นะครับได้ยังได้ความสดนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับประตูทุกบาน นะครับเอางี้ดีกว่าครับ น็อตเดิมทุกประการทุกตัวไม่มีขยับเลยไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดแก้มประตูจุดต่างๆไม่มีขยับไปทำอะไรเลยรถได้เดิมๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูประตูบานนี้กันเอา ไม่เป็นไร ทีเดียวครับ เซ็นทรัลล็อก เปิดหมดเลย คุมที่คนขับนี่คือเซ็นทรัลล็อกนะครับก็จะสบายประมาณนี้นะครับรถดูดีครับโดยรวมดูดีนะครับ แอร์ไม่ต้องห่วงครับอยู่ด้านบนแล้วนะครับตัวนี้เป็นแอร์ตอนที่1 2 3มีให้ทุกคนเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าใครจะร้อนนะครับติดให้ครบนะครับ ดูดีครับตัวนี้ก็จะมีปลั๊กไฟให้ ก็คืออย่างนี้ปลั๊กไฟ เสียบได้เลย ตัวนี้มีที่ชาร์จ1จุดแล้วก็สามารถวางของได้ตัวนี้ก็สามารถห้อยของได้ทั้งฝั่งนี้เลยข้างละ4กิโลแล้วก็มีที่ใส่แฟ้มเอกสารนะครับ ด้านท้าย เปิดกันตัวนี้มีตัวไล่ฝ้าให้จะเห็นเป็นเส้นๆอันนี้คือตัวไล่ฝ้านะครับอุ้ยโชคดินเลยเหลือเกิน นะครับยังแข็งแรงครับโชค นะครับ พวกนี้ตะเข็บเดิมหมดเลยครับ นะครับเป็นอาร์คเห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีขยับครับ นะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นสนใจอยากมาดูตัวรถอยากดูตัวจริงได้ครับ ทุกคันก็จะให้ดูกันประมาณนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ผมจะถ่ายให้ดูหมดเลย นะครับเพราะว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดแน่นอนครับต้องการเห็นภาพและวิดีโอเยอะที่สุดต้องการมุมมองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็นี่คือถ่ายแบบชัดเจนเลยนะครับหลังคาบนเป็นประมาณนี้มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพับได้สามารถใส่ของได้นะครับพื้นอะไรยังโอเคสวยงามนะครับ รถใช้เป็นรถบ้านๆครับ ได้มาลูกค้า ไปออกรถใหม่นะครับ อยู่โชว์รูมนะครับไปเอา Fortuner ตัวใหม่ก็ ตัดสินใจขายคันนี้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์สำหรับใคร คนใช้รถในเมือง หรือขับไปต่างจังหวัด ตอบโจทย์แน่นอน นะครับ แบบไม่ได้เอาไปลุยอะไร นะครับ ไม่ได้ไปทางออฟโรดอะไรพวกนี้เนี่ย ตอบโจทย์ท่านครับ นะครับ แต่ท่านจะไปเอาลุยจริงๆ 2.8 ครับ ลุยแบบไหน 2.8 2.8 ขับในเมืองได้ไหม ขับได้ แต่อัตราบริโภคน้ำมันมากกว่า 2.4 มันจะต่างกันแค่ตอนออกตัว ออกตัว 2.4 จะประหยัดกว่า ขับในเมืองประหยัดกว่า เพราะว่าต้องใช้การออกตัวบ่อย คนที่เครื่องหนักกว่า คนที่มีน้ำหนักมากกว่า ออกตัวก็จะเสียแรงเยอะกว่า แต่ตอนวิ่งระยะไกล 2.8 ได้ที่ 1 แต่ถ้าวิ่งในระยะสั้นหรือขับในเมือง 2.4 ได้ที่ 1 หรือขับไปต่างจังหวัด 2.8 ก็ชนะสิ เราจะไปเอา 2.4 ทำไม 2.4 ก็ไปต่างจังหวัดได้ แต่ ไปความเร็วประมาณ 103 104 ได้ไหม ได้ครับ แต่ก็จะกินน้ำมันหน่อย กว่า 2.8 เพราะว่า 2.8 เนี่ยเครื่องมันใหญ่ ไม่ต้องทำอะไรครับ มันมีรอบที่เยอะ 2.4 120 103 ขับได้เหมือนกัน อันนี้ประหยัดถ้าขับไม่เร็ว นะครับ ขับไปต่างจังหวัดได้แต่อย่าขับเร็ว นะครับ ถ้าขับไม่เร็วท่านเอา 2.4 เลยครับ เป็นคนที่ว่าไม่ได้จะแซงใคร นะครับ เพราะอัตราเร่งตอนต้นเนี่ยเขาก็มาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับการใช้งานยังไง ถ้าไม่เข้าใจอะไร สอบถามผมมาได้ ยินดีให้บริการเสมอ ซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไร นะครับ เรายินดีบริการให้เพราะว่าท่านเลือกรถสักคัน ท่านก็ต้องเลือกที่ว่าเหมาะกับท่านมากที่สุด ไม่งั้นก็ ถ้าเลือกตามกันมันจะไม่อันนี้นะครับ บอกจุดประสงค์กันไปเลยนะครับ ต้องการจุดประสงค์แบบไหนก็จะชี้แจงให้นะครับ ต้องการแบบไหนรุ่นปีไหน หรือบางคนถ้าซื้อมาแล้วไม่เหมาะ ไม่อยากแนะนำเลย เพราะว่าซื้อไปผิดหวังแน่นอน ต้องมาออกซื้อรถใหม่อีกทีนึง เสียเวลาครับ ก็ ดูกันหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม นะครับ บอกตรงนี้เลยไม่ดูตรงนี้ ไอ้มีตัวพักพิงแขนให้ด้วย นะครับ โอเค ดูห้องเครื่องกันฉากสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่อยากให้เกิน 20 นาทีเดี๋ยวจะนานเกินไป เพราะว่า ผมก็ต้องเอารถเข้าครับ ล้างแล้วขี้เกียจล้างอีก เพราะว่ารถเยอะซะเหลือเกินนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเบาบางลงกว่าแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับครับเม็ดอาร์คตามขอบเห็นชัดเจน ดูตามขอบตัวรถครับ ฝากระโปรงพวกนี้ของเดิมหมดเลย เม็ดอาร์คท่านจะเห็นทุกจุดทุกมุมนะครับ จะให้ภาพไหลลื่นสักนิดนึงนะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศเห็นชัดเจนนะครับ น็อตไม่มีขยับครับ รุ่นนี้มี ABS ให้ พวกนี้คานเดิมๆเลย เดิมๆเลย รบกวนปรับภาพเป็น 2K หรือ 1440p ภาพวิดีโอจะชัดมากๆนะครับ ทุกคนสามารถปรับเป็นภาพวิดีโอสูงสุดได้ ไม่มีใครเสียเปรียบใคร จะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ถ้าเป็นสัมผัส Android ท่านปรับเป็น 2K ได้เลยนะครับ มันจะมีปรับคุณภาพนะครับ ทุกคนไม่มีใครเสียเปรียบดูเท่าเทียมกันหมดนะครับ นะครับ เพจปี 19 ครับ เครื่อง 2.4 ครับ เพจเดิมข้างๆก็จะมีสติ๊กเกอร์มกพวกนี้ซุ้มเดิมหมดเลยนะครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม เครื่องแห้งสนิท ลูกค้าใช้งานไม่ลุยหนักนะครับ ต้องดูสภาพภายในครับ เขารักษาดีหรือเปล่านะครับ ดูรถผมอยากให้ดูโดยรวมครับ อย่าไปดูที่จุดเดียวนะครับ ถ้าท่านซีเรียสเรื่องแค่ว่า เอ้ยยางมันไม่ดีนะ แต่ภายในได้ครับ ยางก็แค่10,000 กว่าบาท เราก็ต้องดูหลายจุดนะครับ ถ้าเจาะจงที่ยางก็สภาพทุกอย่างได้แล้วครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ปัจจัยหลักสำคัญก็จะเน้นให้ดูที่เครื่องว่าไม่มีซึมไม่มีเยิ้มฟังเสียงเครื่องแล้วเครื่องดังปกติ ไม่มีเคกไม่มีหลวม ขับทุกอย่างโอเคเกียร์รันปกติ เท่านี้ครับนี่คือหัวใจสำคัญในการใช้รถนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ จะดึงเกณฑ์วัดให้ดูด้วยนะครับทีเดียวสตาร์ทติดครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลย 2.4 ครับ ดูครับ ไม่มีคราบน้ำมันกระเด็นออกมาครับ ไม่มีคราบน้ำมันกระเด็นออกมาครับประมาณนี้ดังปกติครับ Very good.
น่าจะครบถ้วนนะครับ เอาละรีวิวเสร็จแล้ว ยังมีอีกหลายคันที่ผมยังไม่รีวิวแต่ตอนนี้ก็ Fortuner มีคันเดียวนะครับคันนี้ก็เป็นคันเดียวเลยปี 19 ที่เข้ามาปกติไม่ค่อยเอามาจอดขายเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจอดนานเกินไปเงินผมจะคานะครับก็ผมจะลองดูเชิงสักประมาณ3อาทิตย์ถ้า3อาทิตย์ขายไม่ได้ก็จะขายตัดพ่อค้าไปแล้วท่านก็ลองดูนะครับว่าราคาตลาดประมาณเท่าไหร่กับที่ผมขายราคาเนี่ยมันสูงเกินไปไหมแพงเกินไปหรือเปล่าถูกเกินไปหรือเปล่าสภาพแบบนี้ลองเทียบราคากับสภาพครับบางทีราคามันถูกครับแต่ว่าสภาพไม่ได้เหมือนกันนะครับก็อยากให้เปรียบเทียบกันในหลายมุมครับนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็เป็นหนึ่งทางเลือกครับถ้าท่านใดสนใจตอนนี้สายเบลก็เตือนแล้วนะครับไปไหนก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ นะครับ นะครับ รอบความเร็วครับจาก30รอบ2ยัง 1,800 40หัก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  ฝนมาแล้วครับ เรียบร้อยครับผมน่าจะไม่ทันครับ <laughs> นะฮะ ครับเพื่อความปลอดภัยครับเราขับปกติของเราดีกว่าครับ ฝนมาแล้วครับผมต้องเช็ดครับ น่าจะไม่รอดครับน่าจะไม่รอด ก็ทุกอย่างขับโอเคครับ ครับดีเลย Paddle Shift เวลาบวกกดบวกเข้าไปปุ๊บก็จะมีคำว่าเลข4ขึ้นมาให้นี่คือเกียร์4เกียร์3เกียร์2เกียร์1นี่ ขึ้นเกียร์1ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นจริงๆแบบว่า change เกียร์เองจริงๆนะครับ ท่านก็เอาไปที่ตัว S ก็ได้ S นะ S1 แล้ว นี่ครับรอบไม่เปลี่ยนเลยเครื่อง 3,000 แล้วปาไปเกียร์2นี่กดบวกเข้าไปมันค่อยเปลี่ยนเองนะครับนี่คือเรา change เกียร์เองประมาณนี้รอบ 3,000 แล้วครับ บวกครับโอ้โห ผมมองทางนะครับผมถ่ายเลื่อนไมค์แล้วก็ดูทางอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับรอบไม่เปลี่ยนนะครับ เหยียบเบรกต่ำลงเหยียบต่ำลงมา ถึงรอบจะต่ำ ก็ไม่เปลี่ยนเกียร์ให้นะครับเพราะว่าเราอยู่โหมดสปอร์ตเรา change เกียร์เองเราต้องเล่นเกียร์เองนะครับถ้าใครต้องการเล่นเกียร์ นี่นะครับถ้าอยากเข้าสู่โหมดปกติก็ดันไปที่เกียร์ D มันก็จะ change เกียร์ให้เองนะครับมีโหมดสปอร์ตให้แล้วก็สามารถ change เกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลยก็ประมาณนี้ครับ Fortuner ครับ 2.4 เดี๋ยวเลี้ยวเข้าซอยดีกว่า นะครับรถติดครับติดไฟแดง เขตชุมชน รถไฟแดงนะกว่าจะออกโอ้โหนานมากครับ อ่ะฝากกันด้วยครับ Toyota Fortuner ที่ปัดน้ำฝนโอเคครับไม่มี SR นะครับ Toyota Fortuner 2.4 ดีเซลมี Paddle Shift มีระบบ Eco Mode Power Mode หรือ ระบบ Traction Control นี่ระบบกันล้อหมุนฟรีถูกปิด หรือ Traction Control ถูกปิดนะครับ ก็จะมีชี้แจงให้นะครับ เวลา อันนี้ก็คือไว้สำหรับใครที่ต้องการความแรง 100%ก็จะปิด Traction Control ความปลอดภัยก็จะหายไปหรือ ถ้าท่านเผลอกดตอนท่านสตาร์ทเครื่องใหม่ทีนึง มันก็จะแจ้งเตือนให้หรือว่าขับความเร็วเกิน 60 เนี่ย ระบบความปลอดภัยก็จะทำงานทั้งหมด แม้ท่านจะปิดไป เผลอปิดไป แต่ถ้าความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรนะครับ ความปลอดภัยจะช่วยท่านทันที จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับ ไม่มีแบบว่าฉันลืมเปิดตายทันทีนะเนี่ย ไม่ใช่นะครับรถก็จะช่วยท่านเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือระบบ safety นะครับของ Toyota Fortuner นะครับ เป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ถ้าอัพชมคลิปนี้แล้วนะครับ มีความสุขหรือ รีวิวดีก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าสนใจรถตัวนี้ โทรถามมาได้ หรือถ้าไม่สนใจไม่เป็นไร ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้ทุกตอนเย็น ทุกวันทุกวันไม่ให้ทุกตอนเย็นครับ ทุกวันตอนเย็นเวลา ช่วง6โมงเย็นผมจะอัปโหลดลงคลิปอย่างเช่น Fortuner คันนี้นะครับ ก็จะอัปเดตให้รับชมกัน ประมาณนี้คุณผู้ชมตอนนี้ ทีมงานก็รอเช็ดรถแล้วนะครับ ฝนตกครับ อุตส่าห์ล้างช่วยกันล้างตอนเช้าฮะ โอเค ประมาณนี้ครับผม ราคาค่าตัว 839,000 บาท ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ กด Subscribe ไว้ครับผม ขอบคุณครับ